ครับศูนย์จำหน่ายเครื่องจักสานชอไผ่ทองครับ อยู่ที่พังโคน อยู่ที่ถนนเส้นระหว่างพังโคนออกมา สกลนครครับเนี่ยครับ มีจำหน่ายเครื่องจักสานทุกชนิดเลยสุดยอด ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับนี่ฝนมาร้อนแล้วครับ สุดยอดเลย วันนี้มาดูร้านจักสานชอไผ่ทองครับนี่คุณตาเพิ่นดูแล ขายทุกอย่างเลย ฮะ ตาสวัสดีตาสวัสดีครับ
ครับผม
ครับขายยังแน่มีเบิดสุอยางเอาโลด
มีทุกอย่างครับแต่บ่ครบแล้วมัน
เคร
จักอันนั้นื่เป็นไง
องจักสาน
ต้องทำตามไปเรื่อย
อ๋อมีเสียงฝนตกมาสุดยอดพอดี
ๆมาพอดี
ขายดีป่ะตาซุมื้อ
แต่เป็นบางมือครับบางมือก็พอได้อยู่ทุกมื้อนี้ก็โอเคขายดีอยู่
บ่ พอได้ขายบางมื้อ
ครับขาย
ไม่กวาดเขาก็ขายเป็นราคาเป็นราคาไป
ก็กับเปลี่ยนราคาตามราคาครับมีน้อยมีกลางมีใหญ่
เขาก็ขาย70 บาท80ประมาณนี้
สูงสุดคือ70 บาทอยู่นั่นผม
อ๋อนี่สวยมากครับ
40 60 70 นี่ครับ
นี่ตัวนี้นี่75 บาท
ครับ
แต่คุณตาลดให้70บ้าเขาท่าซื้อหลายยังลดหลายมันบ่
ตามมันครับ ซื้อหลายคือราคาส่งครับ
บ้า
ซื้อมาก็คือราคาปลีก
อันนี้ อันน้อยลงก็น้อยลงไปอีก
เอาก็นอกก็ตามราคาครับ
นี่ครับตามราคา สนใจครับเป็นใครทำธุรกิจแบบนี้ก็ มันไม่เน่าไม่เสียนะตาเนาะ
ครับดีๆมันเน่าอะไร
ขายหวดขายนี่ก็ขายนี่
ใจเย็นๆมีทุกอย่างครับของในครัวเรือนเขามีทุกอย่างครับ
แต่ พอขับรถมานี่ร้อนแต่ว่าเข้าร้านจักสานนี่เย็น
มันเป็นสินค้าโอท็อป
โอท็อป
ชุมชนตัวของ
ของชุมชนเนาะ
ครับ
พี่น้องบ้านเฮา
เอามาจากแน่นี่แน่กับ
บ่
หมู่บ้านแน่หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านครับมีคือกันกับมารวมๆกันเขาก็เขาจัดให้เขาก็ไปเลาะซื้อเอาหั่นละมาขาย
เอามาร่วมกัน เขาจะมีรถมาจอดเลย
ครับเขาจะมาส่งให้แล้วเขาส่งให้
นี่ครับชมครับกระติบข้าวก็เป็นราคา ต่างกันไป
ครับตามราคาตามมันเขามาส่งให้เขาครับว่าหน่อยไม่ง่ายกับตามราคา
แล้วแต่นั่นเนาะสินค้า
ครับ
150แต่สมมติว่าเขาสั่งไก่เขาส่งให้บ่ตา
สร้างใจกับ
ต่างจังหวัด
คัน
เขามีค่าขนส่ง
ถ้าส่งเขาก็แต่ว่าคุ้มค่าเที่ยวเขา คุ้มค่าเที่ยวเขาก็ไป
สมมติว่าอยู่กรุงเทพจังซี่คนที่สั่งซื้อหวดจังซี่น้ำตานี่ตาส่งให้อยู่บ่
ผมนี่คือสิส่งบ่ได้เพราะสินค้าผมยังบ่ถึงนั่น
บ่
ครับ
แต่ว่า
ผมก็รับต่อเขามา
ก็ผ่านมา ขอให้ผ่านมาพังโคน
คันมีได้ก็มาสั่งที่ผมก็สั่งต่อให้อาจจะได้
มาพังโคนก็มาได้สินค้าหลายหลายชนิดครับนี่ครับ
ครับ
เป็นขายหลายอย่างครับเตาก็มีเตา เอาเก็บกันตาฝนตกครับ มาชมร้านครับมีเสียงดังนิดหน่อยเพราะว่าวันนี้ นึกว่าฝนจะไม่ตกครับมีฝนปล่อยๆถ้าอยากมาที่นี่ร้านนะครับอยู่หน้าร้านทองพันปลาครับตรงข้ามกันเลย คุณตาก็จะขายสินค้าทุกอย่างเลย นี่ครับ มีครกมีเกลือมีโอ้หลายอย่างครับ มีหม้อสวยๆ ก็เป็นช่องทางการทำธุรกิจนะครับ ใครสนใจที่อยากจะทำธุรกิจแบบนี้ก็นี่ครับ สุดยอดเลยครับเนี่ย ขายหม้อต้มน้ำซุปถูกๆ179เป็น วิถีเกษตรแบบ ชาวบ้านนะครับ ที่เป็นการทำนี่คนรับมามันก็มาขาย แกะกล่องราคากระติบข้าวสวยๆ ใบน้อยๆนี่สี่ใบเท่าไหร่ตา
ตัวนี้90 บาทครับ
90ตัวใหญ่
มี90 150 180
โอ้180 ครับ
ถึง 200ถึง220ครับ
เออ
ไส้ครับไปตามไส้
นี่
ไปตามไส้และสวย
ตาก็เป็นคนบางโคนนี่เนาะ
ผมเป็นคนอำเภอบางโคนครับแต่เป็นคนที่ยอง
เออฮายอง
เกิดที่วันนี้ยอง
ขาย ก็บ่ได้ขายอยู่แม่นบ่
บ่ได้ขายครับ
ขายแบบมันบ่เน่าเนาะ
เรื่อยๆครับ
ขายไปเรื่อยๆเนาะ
ยาวพอดีแต่ว่าก็ขายไปเรื่อย
นี่ครับ ชุมชน อีสานเราก็ประมาณนี้ครับ ถ้าขายแบบนี้ก็เราก็ขายไปเรื่อยๆ วัน
บ่ซีเรียสครับเพราะว่า
ขายคล่องนี่ นี่ขายของก็มีฝั่งนั้นก็แม่นปะตา
แม่นครับ
นี่ครับ พื้นที่ของคุณตาขายขายซุมขาย นี่ ขายหมดแล้วครับ บริเวณเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องจักสาน มาชมครับ ใครสนใจก็แวะมาครับที่ถนน พังโคนออกมาสกลนครครับ เป็นคุณตาเป็นก็ขายทุกอย่างทุก เราก็มาชมสินค้าได้ มีครก มีคนขายครกโอ้คักนะ นี่ครับ เป็นสินค้าดีๆ นี่ มาชมกันครับนี่สุดยอดเลย หลายหลายอย่างครับ ขายนี่ด้วย สวยๆ เป็นแนวทางการสร้างรายได้แบบ อยู่ข้างถนนนะครับ ใครสนใจที่อยากจะทำ ธุรกิจแบบนี้ก็ดีครับ สุดยอดเลย นี่ครับคุณตาเพิ่นฝนตกเพิ่นขออนุญาตเก็บก่อน ผ่านไปผ่านมากอะ มาซื้ออยู่น้ำตานี่ละอยู่ บ้านเขาเอิ้นบ้านหยังตานี่
บ้านหนองโจดครับ
หนองโจดนะหนูหนองโจด
หนองโจดอยู่ระหว่างบ้านหนองโจดกับ
หนองโจด หนองโจดกับบางโคนเนี่ยขายพวกนี้ด้วย สุดยอดเลยครับนี่เพิ่นขายมาอยู่ตาอยู่ผู้เดียวป่ะขาย
อยู่คนเดียวครับ
เออแต่คุณตาเพิ่นจะอยู่คนเดียวก็ มีเบอร์โทรศัพท์บ่หาเพื่อคนสนใจบ้านไหม เบอร์โทรศัพท์
อยู่ที่เบอร์
อ๋อ0
063
063
632
632
6042
6042ครับ ใครสนใจ
โทรมาเลยครับ
ใครสนใจซื้อ เครื่องจักสานเตา แหมมานี่เลยนี่สุดยอดเลย นี่ครับเบิ่งบรรยากาศเพิ่นนะคักเด้อ เพิ่นนี่ขายคือยังเตานี่หวดนี่ก็ขายนี่100
135
135 129
129 155
นี่มันมีหลายใส่เด้
หลายไส้ครับ
ตามใส่เนาะ ผู้ใดบ่ฮู้จักราคานี่ราคามาตรฐาน
ราคากับผมมันราคาที่ผมขายตรงๆคือราคากับผ่านไว้
แล้วก็
ราคาต่อรองกันได้
ต่อรองได้ต่อรองได้
ของพื้นเพเฮา
ถ้าเตาก็เช่นเดียวกัน
ครับ
ถ้าลูกน้อยเท่าไหร่ตามปกติ
ผมขาย80 บาทครับ
80ก็ราคามาตรฐานอยู่แล้ว ตัวใหญ่ก็ไล่ขึ้นมา ถ้าเป็นเตาแบบนี้เดี๋ยวเขาเอิ้นเตาอย่างสันนี่ ตัวนี้เหรอตา
ตอนนี้เตาฟืนเตาปูนเตาฟืนครับ
เตา อ๋อเตาปูนเตาฟืน
ใช้ฟืนใช้ฟืนในทานได้ตัวนี้เป็นเตาตัวนี้เป็นเตาประหยัด
นี่ครับ อันนี้มันจะดีขึ้นมา
มีเตาประหยัดเขาบอกเตาประหยัดที่เขาเรียกนะ
อ๋อมันจะเป็นเตาประหยัด
เป็นเตาสองชั้น
เขาเอิ้นเตาประหยัดไฟ
ครับผม
ประหยัดถ่าน
ถ่าน
อ๋อ
คือเป็นเตาสองชั้นเป็นเตาดินเผาทางในแล้วก็ปูนโลดข้างนอกอีก
อ๋อมันจะทนแข็งแรงกว่าเนาะ อันนี้ก็ราคา300ตัวใหญ่มากนี่ครับ
ใหญ่จัมโบ้350
ตัวจัมโบ้350ตัวใหญ่
รองลงมาก็คือ320
อันนี้กระป๋องเงินเลยดิ กระป๋องเงินตัวนี้มันบ่
อันนี้มันเป็นโอตัว
เขาเอื้อนหยัง
โอใส่บาทตัวแท่นขันเงินขันทองนะโอใส่บาท
อ๋อเป็นโอ มีหมดเลยสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
ขันโอไม้
สุดยอด นี่ครับบรรยากาศ อาตาขอบคุณได้หลาย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับครับผม ถ้าสนใจทำธุรกิจแบบนี้ก็ลองปรึกษา
ครับ
เบอร์คุณตาได้นะครับนี่นะครับเป็นธุรกิจที่ อยู่ในครัวเรือนบ้านเราไม่เน่าไม่เสียเนี่ย บ่เน่าบ่เสียเนาะตาเนาะ
บ่เสียใส่เวลาได้จักหน่อย
เออ
เวลานิดหน่อยก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันทน
เออสุดยอดเลยสุดยอดนี่เป็นขายนี่ครับ เป็นไงพวกเรา เป็นวิถีชีวิต อยู่นี่ครับดูบรรยากาศรอบๆติดถนน แต่ว่าก็โอเคเลยนะครับเป็นช่องทางการสร้างรายได้การหาเงินหาทองของชาวบ้านวิถีคนค้าขายนะครับใครที่สนใจก็ ลองทำธุรกิจแบบนี้ดู นะครับมันไม่เน่าไม่เสียแต่ถ้าเราทำกับข้าวนี่มันเสีย
ของใส่ในครัวเรือน
ของใส่ในครัวเรือน
ของฝากจากอีสาน
ของเสื่อสาดก็มีอันนี้ที่เดซันอีหยังจะนี่ตาอันนี้
อันนี้ไม้อ้อยไฟตัว
อ๋อเบิ่งแน่ครับเห็นมาเราขายฮอดไม้อ้อยไฟนี่เบิ่งแน่โอ้ยกระติบข้าวน้อยก็มีอย่างแน่งามๆสุดยอดเลยบรรยากาศดีๆครับมาพังโคนผ่านมาพังโคนอยู่เส้นทางพังโคนสกลนครออก อยู่ตรงข้ามร้านทองพันป่า ตรงข้ามร้านทองพันป่าแวะมาเบิงนะครับมาเบิงบรรยากาศดีๆของนี่ครับเครื่องจักสานของอีสานบ้านเฮานะตาขายเบิดตัวอย่างอยากได้หยังตาพอดีสั่งมาให้เบิ่งเบิดนั่นแหละอาจารย์เพิ่นว่า <laughs> มีกระบวยตักน้ำพร้อมมึงเนี่ยพุ่นน่ะขายถูกครับที่ร้านนี้ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจ กระติบข้าวอย่างลูกนึงกระติบข้าวโดยทั่วไปเนี่ยเขาเฮ็ดจากอีหยังตา
จากไม้ไผ่ครับ
จากไม้ไผ่
ไม้ไผ่ว่าแล้วก็ไม้ไหลนี่แหละไม้ไหลกับไม้ไผ่
ของ คนบ้านเฮานี่แหละเนาะ
แต่คนบ้านเฮานะครับเอาพื้นเพทางห้องมันนะครับ
อ๋อ เพราะว่าคนบ้านเฮาก็จะเฮ็ดคักอยู่เด้แม่นบ่ อันนี้เป็นไม้ไผ่แม่นบ่นี่
ไม้ไผ่
แล้วไม้อันนี้เด้ซั่นนี่
แต่ว่าตัวนี้เป็นติบผ้าเป็นค่าครับ
อ๋อค่า
ค่าที่เขาไผ่ยานั่นนะเขาไปเย็บเขามาสานเป็นติบเขาเหมือนสิเหนียว
มันสิแพงกว่ากันแม่นบ่
แพงกว่าครับมันทนกว่าเด้
อ๋อ
คนนิยมตัวนี้คู่มือนี่ขายดีพร้อม
บ่มันสิอยู่เข้า
นี่ราคาไปต่อไปเนี่ย
ตัวนี้ไป
นี่ไง180นี่ก็180ทุกอย่าง
อ๋อแต่อันนี้880แต่ตัวนี้ก็จะเป็นราคา180เช่นเดียวกันจะเป็นไม้ไผ่
ไผ่ใหญ่จัมโบ้ไปเลย
นี่ครับคือความแตกต่าง โอ้ นี่ต้องเวลาคนมาเลือกนี่ บางคนบ่ฮู้จักเด้เนาะตาเนาะ
ครับ
ซื้ออย่างเดียว อันนี้ก็เป็นแนวทาง
ตัวนี้มันจะเป็นเหนียว มันจะเป็นไม้เหนียวไม้หวาย
แม่นบ่
งานหวายตัวนี้ แต่ว่าคนโบราณเขาจะไปไถหญ้า
ครับ
เดี๋ยวนี้เขากลับมาเป็นของเก่าเลยแล้ว
มีฮอดซุ่ม แล้วขายซุ่มนำ อันนี้ก็เป็นเครื่องอ่อย อันนี้ก็อ่อยไฟด้วยเนาะ
กระบองตัวนี้
กระบองบ้านเฮา บ้านเฮา
ครับ
กระบองเขาเฮ็ดจากหยัง
มาจากยางไม้ครับผม
อ๋อ
อันนี้คือของนอก
นี่ เออ ของนอก ของนอกเฮา มาจากเมืองลาว
เขาจะห่อใบตอง ของไทยเนาะ
โอ้ เออ กระบอง ตะกี้ สมัยตะกี้ก็มีเนาะ ผู้เฒ่าเนาะ เฮ็ด
เอาใบตองพันห่อ
เออ นี่ของเนาะ เตานี่ก็เป็นเตาแบบเตาฟืนบ่ตานี่
เตาฟืนโบราณอันนี้
เออ
เตาครอบเลยนะ
ครับ ครับ
มีสองหน่วยงานจากกัน
อ๋อ หน่วยละเท่าไหร่
80 บาทครับ
ผม คันแม่นผมเอารถยนต์มา ผมก็จะมาซื้อนำลาวหลายๆ อันอยู่ <laughs> มื้อนี้ขี่มาว่าจะมาหาไม้กวาด ก็เลยมาเห็น เออ เข้าท่า
ที่เป็นอาจารย์เพิ่นเกษียณอยู่เวียริศ เพิ่นมารับของกับผมไปขายอยู่เวียริศ
บ่
เพิ่นเอา
อ๋อ สุดยอดครับ สุดยอด นี่ครับ บรรยากาศ อ้าว ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ วันนี้ก็มาเนี่ยครับ เครื่องจักสาน ชื่อร้านชื่อว่าหยังกะตา
ชอไผ่ทอง
ชอไผ่ทอง ตรงข้ามร้านเนี่ยครับ ทองพันปลา มาครับ ทางเข้าสกล ฝั่งด้านเข้าสกลพอดี ใครก็เลยอะไรที่เป็นขายปิ้งไก่มานี่นิดหน่อยนึง ก็ใช่เลย อย่าลืมกดติดครับ อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ วันนี้มาดูช่องทางการสร้างรายได้ สร้างอาชีพแบบบ้านๆ ครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามครับ สวัสดีครับ